ครับผมต่อไปครับ
ตามมาด้วยนะคะคุณเร ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างค่ะ
ครับผม ครับคนต่อไปครับเป็นทางคุณ NC Mihaiyang ครับผม
และคนสุดท้ายนะคะขอเชิญคุณพีทค่ะ
ครับเชิญครับผม
พีทเพกาซัสนั่นเองค่ะหรือว่าที่เขาจะเรียกกันว่าคุณ Stanphe
ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านแนะนำตัวทีละคนแล้วก็พูดอะไรดี ขออนุญาตให้ทุกท่านแนะนำตัวแล้วก็ มีสินค้าประการใดสามารถที่จะแจ้งกับทางผู้รับเกียรติผู้เข้างานได้เลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ Khunbbie เองนะคะ วันนี้ก็คอสน้องเซิร์ชนะคะ แต่ว่าเป็นภาค NP ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานด้วยนะคะ
สวัสดีครับเลเองนะครับผม ชื่อในวงการนะครับ ชื่อว่าคนจริงเรื่องปิ้งย่างนะครับ ขอบคุณที่วันนี้ได้ มี วันนี้เลมาเปิดบูธนะครับผมอยู่ฝั่งขวานะครับริม ใครว่างนะครับ แวะมาทักทายหรือแวะมาพูดคุยกับเลได้นะครับผม มีของใน วงการคอสเพลย์มาขายด้วยนะครับผมวันนี้อาจจะเขินๆนิดหน่อยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม Mihaiyang นะครับผมเป็นคอร์ส NC Mihaiyang ครับผมวันนี้นะครับแล้วก็เปิดบูธอยู่ตรงริมสุดเลยนะครับผมจะเป็นโซนโต๊ะที่4ครับบูธเราจะเป็นค่อนข้างจะมินิมอลส่วนใหญ่จะเป็นกาชาแล้วก็ของ photo ทั่วไปครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีทนะครับพีท Stanphe ครับ วันนี้มาเปิดบูธนะครับ อยู่บูธ A4 ครับ ของก็จะมีเป็น photo set แล้วก็มี two shot ครับยินดีรู้จักทุกคนนะครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับ guest ของเราทั้ง4ท่านที่ร่วมมา สร้างแบบว่ากิจกรรมสนุกๆแล้วก็ สร้างบูธพิเศษพิเศษให้เราในวันนี้เอาละค่ะแล้วเราอาจจะมีคำถามเล็กๆน้อยๆที่อยากจะสัมภาษณ์ guest ของเราหน่อย อยากจะถามว่าบรรยากาศในงาน Only Event เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างและแตกต่างจากงานคอสเพลย์ที่เคยไปมามากน้อยแค่ไหน
ก็ทางฝ่ายของเรานะคะสำหรับงาน Only Event ค่ะ ก็คือเราจะได้เจอกับแฟนด้อมที่ติดตามเรื่องนั้นโดยตรงเลย และเราก็จะได้ ค่ะเดี๋ยวต่อนะคะ และเราก็จะได้พูดคุยกับเรื่องที่เราสนใจได้โดยตรงจริงๆค่ะ แล้วก็ต่างจากงานประจำที่เป็นรวมยังไงนะคะ ก็คืองานที่เป็นรวมค่ะ มันจะมีแบบหลายด้อมมากๆ ซึ่งบางทีเวลาคุยก็อาจจะโมโหนิดนึง ค่ะ
ก็สำหรับ Ray นะครับงาน Only Event ที่ได้มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับของ Ray เลยที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในงาน Only Event ก็รู้สึกแปลกใหม่นะครับเพราะว่าปกติเดินงานคอสเพย์ก็จะเป็น เห็น layer cos ซะส่วนใหญ่วันนี้ก็ได้เจอแฟนดอมมากมายของเกม Arknights นะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับบางคนไม่เคยเจอหน้า Ray เลยก็มีแวะมาทักทายพูดคุยกันก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมใครเก่งเกมนี้ก็แวะมาสอน Ray เล่นได้นะครับ
ครับผมก็ งานนี้นะครับผมก็ต่างจาก งานคอสอื่นนะครับ ตรงที่ว่างานนี้นะครับก็จะเป็นเหล่าด้อมของ Arknights ใช่ไหมครับผม ทีนี้ก็จะเป็นเหล่าด้อมนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าจะเป็น ของ Arknights นะครับ ก็จะมีความคอสเป็นด็อกเตอร์ แล้วก็ตัวละครอื่นๆใช่ไหมครับผม ก็ถือว่า ต้อนรับอบอุ่นนะครับผมครับผม
ครับผม จริงๆงานนี้ก็เป็นงานที่คาดหวังไว้นานมากนะครับตั้งแต่ผมเล่นเกมช่วงแบบแรกๆหลายปีแล้วแล้ว แบบต่างจากงานคอสปกติก็คือช่วงแบบว่าพอเป็นงานคอสที่เป็นแบบว่าประจำด้อมครับก็จะเป็นคนคอสในด้อมมาเยอะ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมและก็ในคำถามต่อไปครับเพราะว่าเราอยู่กันในด้อม Arknights ด้วยกัน มีตัวละครไหนที่ชอบแบบเราวีดพิเศษนะอยากจะลองป้ายยาให้แบบผู้ชมแบบมาชอบตัวละครเดียวกับเรานะฮะ มีตัวละครในดวงใจไหมฮะโอเคครับขออนุญาตครับ เริ่มต้นเลยครับ
สำหรับผมนะครับผมตั้งแต่ช่วงเล่นเกมแรกๆเลยก็แฟนทอม ตัวเทมา
อุชาเกะอุชาเกะ วิ่งไปตีครับชอบเหมือนกันครับผม ต่อเลยครับ
ตัวละครที่ชื่นชอบใช่ไหมครับผมที่เห็นใน Arknights จะเป็นจุดเด่นก็จะเป็น น้อง W นะครับที่เห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเซเว่นด้วยครับ เพราะจะเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าคอสโอเคสุดแล้ว แล้วก็ดูดีที่สุดแล้วครับผม
สำหรับ Ray นะครับก็เป็นตัวที่เอามาวันนี้เลยนะครับ Flamebringer เน้น HP เยอะเน้นถึกเป็นหลักนะครับผมรับ damage รัวๆ
ค่ะสำหรับเรานะคะเป็นน้องไอติมที่น่ารักของเราเองค่ะยิ่งมีภาพใหม่แล้วเนี่ยต้องจัดเลยค่ะก็เลยใส่มาในวันนี้นะคะ
อุ้ยน่ารักกันทุกคนเลยตายละ
ครับผม
เด็กมากอ่ะแล้วคำถามต่อไปเราแบบอยากจะถามอะไร guest ผู้น่ารักของเราทั้งสี่นะคะ
ก็ถือว่าเป็นส่งท้ายแล้วกันนะครับสำหรับ guest ทุกท่านเนาะก็คือมีอะไรอยากจะบอกหรือแบบอีกสักทีแล้วกันว่า ขออภัยครับประมาณว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆคลับก่อนที่จะลงเวทีไหมครับ ครับผม
ได้ค่ะแบบว่าอยากจะฝากผลงานฝากช่องทางการติดตามหรือว่าอยากจะฝากประสบการณ์ถึงคนที่อยากจะเป็น guest cosplay หรือว่าอยากจะเป็น layer cosplay ที่โด่งดังเหมือนพวกพี่ๆค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่อยู่ในรอบนี้กันมาอย่างยาวนานแล้วก็ยังเหนียวแน่นอบอุ่นขนาดนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของฝากผลงานนะคะ ทางเพจค่ะชื่อ Khunbbie นะคะ KHUNBBI ค่ะ ส่วนเรื่องของการที่ถ้าจะเป็น guest ใช่ไหมคะ อ๋ออยากเป็น layer ค่ะก็คือ ก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องมีความสนใจในตัวนั้นแล้วก็ศึกษามาอย่างดีค่ะถ้าเกิดเราศึกษามาอย่างดีแล้วเนี่ยเชื่อว่าการที่เราแต่งคอสเพลย์มันจะออกมาดีตามผลลัพธ์ที่เราคาดหวังแน่นอนค่ะค่ะ
ส่วนของเลนะครับก็อยากจะฝากติดตามผลงานการคอสเพลย์นะครับผม ช่องทางติดตามหลักๆของเลเลยจะเป็น Facebook นะครับ ชื่อ Facebook ชื่อว่าคนจริงเรื่องปิ้งย่างนะครับผม ชื่อมันจะประหลาดกว่าเพื่อนนิดนึง <laughs> ก็อยากจะบอกเกี่ยวกับการคอสเพลย์ด้วยนะครับว่าการจะ ขึ้นไปเป็น guest เนี่ยสำหรับเลเลยรู้สึกว่าต้องพัฒนา skill พัฒนาการคอสเพลย์ขึ้นแล้วก็หาช่องทางให้ตัวเองหาลู่ทางให้ตัวเองก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมก็ส่วนผมช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะเป็น Facebook แล้วก็มี IG TikTok ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะ Facebook จะยิง ad ในทั้ง IG แล้วก็ TikTok ครับผมชื่อ Facebook ของผมก็จะเป็น NC Mihaiyang ครับผม แล้วก็ในส่วนของคอสเพลย์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ก็กล้าคิดกล้าลองกล้าทำนะครับผม แล้วก็เป็นการให้กำลังใจนะครับผม
สวัสดีครับ สามารถติดตามผมได้ทางช่องทาง Facebook IG TikTok นะครับ Facebook ชื่อ Stanphe นะครับ ขอบคุณครับ
ครับและก็นี่คือทั้งหมดของ guest ในส่วนแรกของเราครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันกับ guest ในรอบที่2ในอีกเร็วๆนี้ครับผมงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญ guest ทุกท่านในตอนนี้เข้าประจำบูธก่อนครับผม
ได้ค่ะใครที่
โอเคครับ
อยากจะไปพบเจอหรือว่าอยากจะพูดคุยกับ
ขอบคุณมากครับ
guest ทั้งสี่เป็นการแบบว่าส่วนตัวอยากจะรู้จักกันมากขึ้นอยากจะมี
ใช่ครับ
moment support กันมากขึ้น ก็สามารถไปเจอกับ guest ของพวกเรานะคะ ทางด้านบูธฝั่ง